สี่สถานที่สุดเฮี้ยนตำนานหลอน มหาวิทยาลัยมหาสารคามเรื่องเล่าในวันวาน มหาวิทยาลัยมหาสารคามขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองของการศึกษา เป็นมหาวิทยาลัยที่ได้รับการจัดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศ และได้รับการยอมรับให้เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนอันดับหนึ่ง ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ใครจะรู้ว่าพื้นที่ของรอบรั้วมหาวิทยาลัยนี้เคยมี ตำนานหลอนที่เล่าขานกันมานักต่อนักแล้ว วันนี้ทางเรารวบรวมสี่เรื่องราวตำนานหลอนสุดเฮี้ยนมาให้ได้อ่านกัน ใครเคยเจอมาเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะ สี่สถานที่สุดเฮี้ยนตำนานหลอนมสารคาม หนึ่ง ตายคาลิฟตึก อาร์ เอ็น เรื่องมันเกิดตอนช่วงปิดเทอมในช่วงซัมเมอร์เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งได้ลงลิฟต์ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆหลังจากสอบเสร็จในวิชาสุดท้ายจากชั้นเจ็ดของตึกที่เรียนรวม ทำให้นักศึกษาตัดสินใจลงลิฟต์แทนการขึ้นลงบันไดเพื่อจะกลับบ้าน ในขณะเดียวกันรปภที่เฝ้าดูแลตึกนี้ได้กดสวิตช์ตัดไฟ เพราะคิดว่านิสิตได้ลงมาจากตึกจนหมดแล้ว ทำให้ไฟในลิฟต์หยุดชะงักนักศึกษาหญิงคนดังกล่าวได้ติดอยู่ในลิฟต์และขาดอากาศหายใจ เสียไปในที่สุดช่วงเวลาเปิดเทอมการเริ่มต้นในการศึกษาถือว่าเป็นข่าวที่ดังในรอบหลายๆปีเพราะศพของนักศึกษาหญิงคนดังกล่าวถูกติดแหงกอยู่ในลิฟต์จนแห้ง หลังจากพิสูจน์หลักฐานพบว่าช่วงเวลาที่นักศึกษาคนดังกล่าวติดอยู่ในลิฟต์เป็นเวลา ถึงสามเดือนในวันสุดท้ายของการสอบตลอดระยะเวลาไม่มีใครสอบว่ามีนิสิตติดในลิฟต์ จนไม่ได้รับการช่วยเหลือถึงแก่ชีวิต ปัจจุบันถึงแม้ลิฟต์ดังกล่าวจะถูกถอนออกไป แล้วแต่บริเวณพื้นที่ลิฟต์ก็ถูกสั่งปิดตายห้ามขึ้นใช้ในบริเวณฝั่งซ้าย เพื่อไว้อาลัยแก่นักศึกษาหญิงวันดีคืนดีอาจารย์บุคลากร รวมทั้งนิสิตที่มีเรียนในช่วงตอนดึกจะเห็นมีผู้หญิงยืนหน้าลิฟต์ส่งเสียงร้องว่าช่วยด้วยจนในปัจจุบัน ถ้าเกินสี่โมงเย็นเป็นต้นไปจะเห็นว่าทั้งอาจารย์บุคลากร รวมทั้งนิสิตเองนั้นถึงแม้จะมีเรียนชั้น เจ็ดลบแปด ก็จะเดินขึ้นบันไดและหลบหลีกบริเวณลิฟต์ดังกล่าวเพราะต่างหวาดกลัว กับความหลอนของนิสิตสาวที่มีจิตผูกติดในสถานที่นั้น สอง ซอยหนองไผ่ เดิมที่ซอยหนองไผ่เดิมที่เป็นทางเกวียนเล็กๆใช้สำหรับลำเลียงศพเพื่อนำไปฝังที่กลางป่าช้า ซึ่งปัจจุบันป่าช้าได้ถูกถางออกปรับเปลี่ยนเป็นแปลงปลูกหม่อนข้างคอนโดอาจารย์ ตามคติความเชื่อของคนภาคอีสานเด็กที่ยังอายุไม่ถึง สิบสอง ปี จะถูกนำไปฝังซึ่งที่ฝังปัจจุบันก็คือป่าหม่อนข้างคอนโดอาจารย์ส่วนศพที่ต้องการไปเผา ก็จะนำไปเผาที่เชิงตะกอนชายป่าช้าซึ่งเป็นที่ตั้งของอบต.คำเรียง ในปัจจุบันซอยหนองไผ่อยู่บริเวณข้างร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์โพ จากปากซอยจนไปถึงหอหลังแรกของซอยมีระยะทางประมาณเกือบสองร้อยเมตร จากทางเข้าด้านซ้ายมือจะเป็นหนองน้ำส่วนด้านขวามือจะเป็นป่าละเมาะเรื่องที่จะเตือนต่อไปนี้ จะเป็นเรื่องของสองร้อยเมตรที่จะชี้ชะตาคุณว่า ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามคำเตือนคุณจะพบกับอะไรบ้าง สาม อุโมงค์ผีผ่าน ว่ากันว่าอุโมงค์มอเก่าสร้างขึ้นเพื่อให้คนเดินลอดข้ามฝั่ง ได้ปลอดภัยเพราะเวลาผู้ปกครองมาส่งลูกหลานทั้งตัวผู้ปกครองเอง และเด็กนักเรียนเองถูกรถชนทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตบ่อยครั้ง ทั้งนิสิตเองที่จะข้ามไปเรียนระหว่างตึกก็เช่นเดียวกัน ทางการจึงได้สร้างอุโมงค์เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ แต่ในทางกลับกันการสร้างอุโมงค์เพื่อแก้ปัญหากลับสร้างอุบัติเหตุ ถึงแก่ชีวิตของคนเพิ่มมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนสิบกว่าปีตอนที่ช็อปปั้นของศิลปกรรมยังอยู่ที่มอเก่า ตอนที่กำลังสร้างอุโมงค์เจ้าหน้าที่ขุดทางเป็นช่องแล้วแต่ยังไม่ได้ปิดถนนด้านบน ลักษณะเหมือนถนนขาดมีมอเตอร์ไซค์ขับมาเร็วมากเบรกไม่ทัน ตกลงไปคอหักตายรุ่นที่วิ่งไปดูเห็นกับตาตายคาที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีเหตุนิสิตหญิงคณะการบัญชีและการจัดการประสบอุบัติเหตุสองคนเป็นพี่น้องกัน ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากทางวิทยาลัยพลศึกษามาถึงตรงยูเทิร์น หน้ามอเก่ามีรถยนต์มาขับมาด้วยความเร็วยูเทิร์นรถพอดี และด้วยความที่ไม่ทันระวังจึงชนเข้ากับสองพี่น้องนั้นอย่างแรง คนแรกเสียชีวิตทันทีคนที่สองเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล และเหตุการณ์สุดท้ายที่ต้องทำให้อุโมงค์นี้ถูกปิดไปพักใหญ่คือเหตุการณ์ที่มีนิสิตหญิง ถูกฆ่าปาดคอใต้อุโมงค์เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะนั้นมีเสียงล่ำลือกันถึงเงาผู้หญิงใต้อุโมงค์กันเป็นจำนวนมาก เป็นหญิงสาวที่วิญญาณยังคงวงเวียนอยู่บริเวณนั้นเพื่ออยากจะบอก กับคนที่ผ่านไปผ่านมาว่าเธอยังอยู่ที่นี้มหาวิทยาลัยจึงต้องปิดปรับปรุงอุโมงค์นี้ ด้วยเหตุผลที่ว่าซ่อมแซมอุโมงค์ทั้งๆที่อุโมงค์นี้ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย ความเฮี้ยนถูกเล่าต่อกันมารุ่นต่อรุ่นจงเป็นที่ติดปากกันว่าอุโมงค์อาถรรพ์ สี่ ตำนานบ้านอิสาน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือที่เด็ก มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เรียกกันว่าบ้านอิสานเป็นสถานที่รวบรวมเด็กหลายคณะมาใช้เวลาว่างในการพักผ่อน รวมทั้งใช้ในการซ้อมการเปิดตัวก่อนทำการแสดงของคณะศิลปกรรม คณะดุริยางค์ศิลป์อยู่บ่อยๆใครจะรู้ว่าสถานที่ที่เราคุ้นเคยเช่นนี้จะมีที่มาที่ชวนขนหัวลุก พิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคามก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีความมุ่งหมายเพื่อสื่อสารถึงอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จากเดิมทีที่เจ้าของบ้านดังกล่าวได้เสียชีวิตในบริเวณของพื้นที่มหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามเลยขอซื้อสถานที่ดังกล่าวเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ จากนั้นมหาวิทยาลัยก็ได้ขอจัดซื้อเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์จริงๆ มีอยู่สองสถานที่ที่มีบ้านโบราณนี้อยู่นั้น คือสถาบันวิจัยวลัยรูปเขวก ทางพระธาตุนาดูนกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามเขตพื้นที่ขามเรียง มอใหม่ บ้านหลังใหญ่นั้นส่วนใหญ่เป็นของเจ้านายในสมัยก่อนส่วน หลังเล็กนั้นจะเป็นของบ่าวไพร่ และบริวารของเจ้านายทุกบ้านมีเจ้าของอยู่แล้ว มีนิสิตบางคน เข้าไปสำรวจแล้วมักจะเจอสิ่งแปลกประหลาดกลับมาทุกครั้ง มักจะเจอเหมือนมีคนเสมือนว่าอยู่ในบ้านทำโน้นทำนี้แต่แท้ที่จริงแล้ว ไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจอเป็นคนแก่ ผู้ชายบ้างผู้หญิงแก่บ้างแทบทั้งนั้นยามที่อยู่บริเวณนั้น คอยดูแลยังพบเจออยู่จึงมีการเปลี่ยนผลัดยามบ่อยๆครั้ง ขอย้ายหรือลาออก เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าถึงบ้านจะยังคงเก่า แต่เจ้าของบ้านยังคงรักและผูกพัน ดูแลบ้านของตัวเองหากใครไปทำข้าวของเสียหาย หรือขโมยไปอาจจะต้องได้เจอดีกันทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา